สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูสองนะคะ วันนี้คุณครูสองจะสอนเรื่องจำนวนตรงข้ามและค่าสมบูรณ์ค่ะ จำนวนตรงข้ามคืออะไรนะคะจำนวนตรงข้ามก็คือจำนวนที่มีเครื่องหมายตรงข้ามกับตัวมันเองค่ะ ให้นักเรียนดูเส้นจำนวนนะคะ ดูเลขสามค่ะสามนะคะ มีจำนวนตรงข้ามก็คือลบสามโดยมีศูนย์คั่นกลางนะคะ อีกความหมายหนึ่งก็คือสามเนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะสามหน่วย เช่นเดียวกันลบสามก็อยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะสามหน่วย ดังนั้นสามเป็นจำนวนตรงข้ามของลบสามนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือห้ามีจำนวนตรงข้ามก็คือลบห้าอ่าเพราะว่าทั้งสองเนี่ยมีจำนวนหน่วยที่ห่างจากศูนย์เท่ากันนั่นเองนะคะเอาให้นักเรียนนะคะลองตอบคำถามดังต่อไปนี้ค่ะจำนวนตรงข้ามของสองคือลบสองนะคะเพราะห่างจากเส้นจำนวนเท่ากันนะคะจำนวนตรงข้ามของลบหกก็คือหกค่ะจำนวนตรงข้ามของสิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดจำนวนตรงข้ามของเก้าก็คือลบเก้าจำนวนตรงข้ามของศูนย์ก็คือศูนย์นะคะต่อไปเป็นเรื่องของค่าสมบูรณ์ค่ะค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มคืออะไรค่าสมบูรณ์ก็คือระยะห่างระหว่างจำนวนเต็มกับศูนย์บนเส้นจำนวนนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสามอยู่ห่างจากศูนย์ สามหน่วย ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของสามก็คือสามนั่นเองลบสามอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะสามหน่วย ค่าสมบูรณ์ของลบสามก็คือสามนะคะ จากนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆ เขียนแทนค่าสมบูรณ์ของ a ด้วยสัญลักษณ์ absolute a ย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียน absolute a นะคะ เครื่องหมายนะคะ กั้นหน้ากั้นหลัง a อ่านว่า absolute a หรือภาษาไทยก็คือค่าสมบูรณ์ของ a นะคะทีนี้เมื่อกี้นี้ที่ครูพูดไปนะคะ absolute สาม ค่าสมบูรณ์ของสามมีค่าเท่ากับสาม absolute ลบสาม ค่าสมบูรณ์ของลบสามก็คือสาม ส่วนค่าสมบูรณ์ของศูนย์ก็คือศูนย์ตัวมันเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าสมบูรณ์นะคะจะเป็นจำนวนเต็มบวก เสมอ ไม่สามารถถอดออกมาแล้วได้ติดลบนะคะ absolute ถอดออกมาปุ๊บจะต้องมีค่าเป็นบวกนะคะ ส่วน absolute ของศูนย์ก็คือศูนย์นะคะ ก็คือระยะที่ห่างจากศูนย์ดังนั้นจะต้องเป็นบวกนะคะ อันนี้ก็คือค่าที่ถอด absolute แล้วนะคะ ะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ค่าสมบูรณ์ของเจ็ด ก็คือ เจ็ด ค่ะ ค่าสมบูรณ์ของลบแปดก็คือ แปด เพราะว่านะคะแปดคือระยะห่างของลบแปดจนถึงศูนย์ นะคะ ห่างกันแปดหน่วยนะคะ ค่าสมบูรณ์ของสี่สิบสามเท่ากับ สี่สิบสาม เพราะสี่สิบสามห่างจากศูนย์ สี่สิบสามหน่วยนะคะนักเรียน ค่าสมบูรณ์ของลบห้าสิบเอ็ดก็คือห้าสิบเอ็ด จะเห็นว่าค่าสมบูรณ์มีค่าเป็นบวกเสมอ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง จงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ absolute ห้า กับ absolute ลบเก้า เวลานักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นักเรียนจะต้องถอด absolute ก่อนนะคะ จะได้ไม่งงค่ะ absolute ห้า กับลบเก้า ถอดมาได้เป็น ห้า กับ เก้า ก็ต้องใช้เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ โอเค ข้อที่สองค่ะ absolute ลบสิบ กับ absolute สิบ สามารถถอดออกมาได้เป็น สิบ กับ สิบ นะคะ ดังนั้นก็ต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อที่สามนะคะ absolute ลบสิบห้า กับ absolute ลบสิบสาม นะคะ สามารถถอดออกมาได้เป็น สิบห้า กับ สิบสาม ใช้เครื่องหมายมากกว่า ทีนี้นักเรียนมาดูข้อสี่ ข้อสี่เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดเห็นแบบนี้เครื่องหมายลบอย่าไปทำอะไรกับมันเด็ดขาด คงมันไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วไปถอดไส้ใน ไส้ในก็คือ สิบแปด สิบแปด อยู่ห่างจากศูนย์ สิบแปด หน่วย ดังนั้นถอดออกมาก็จะได้เป็นลบสิบแปด นะคะ เครื่องหมายอยู่หน้า absolute อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ ส่วนถอด absolute ลบสิบแปด ก็ได้ สิบแปด ต้องใช้เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เพราะว่าลบสิบแปด มีค่าน้อยกว่า สิบแปด นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เหมือนกันเลย มีเครื่องหมายหน้า absolute อย่าไปยุ่งกับมัน ถอดออกมาได้เป็น ยี่สิบห้า กับลบยี่สิบสอง ก็ต้องเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ ข้อที่หก เห็นเครื่องหมายหน้า absolute อย่าไปยุ่งกับมัน ถอดออกมาได้เป็น ยี่สิบหก กับลบยี่สิบหก ใช้เครื่องหมายมากกว่าเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้สรุปว่าวันนี้นะคะ เรียนสองอย่างนะคะ เรื่องจำนวนตรงข้ามกับค่าสมบูรณ์ จำนวนตรงข้ามคือจำนวนเดิม ที่มีเครื่องหมายต่างกัน ห่างจากศูนย์มีระยะหน่วยเท่ากัน เช่น ห้า มีจำนวนตรงข้ามก็คือลบห้า ลบเก้าสิบเก้า มีจำนวนตรงข้ามก็คือ เก้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์คือระยะห่างระหว่างจำนวนเต็มกับศูนย์ มีค่าเป็นบวกเสมอนะคะอ่ะ absolute หก ถอดออกมาได้เป็น หก absolute ลบสิบแปด ถอดออกมาได้ สิบแปด มีค่าเป็นบวกเสมอนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่มาเข้าเรียนในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดถูกใจและ Subscribe ติดตามคุณครูสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ